สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆบาสนะคะ วันนี้นะคะ บาสก็ มาชวน เพื่อนๆพี่ๆคุยกันค่ะ นี่ก็ใกล้จะปลายปี 2568 แล้วนะคะ ก็ เกือบๆปลายปีแล้วเนาะ เป็นกลางปีแล้วก็ค่อนไปทางปลายปี เพื่อนๆพี่ๆคิดว่า ในช่วงปีนี้ค่ะ เรา ยังไม่ได้ทำจุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้อะไรกันบ้างคะ ณ ตอนนี้ก็คือ เดือนกันยาแล้วเนาะ อะไรที่เราตั้งเป้าหมายไว้เมื่อต้นปีหรือว่าปลายปีที่แล้ว แล้วเรายังไม่ได้ทำกันบ้างคะ สำหรับตัวบัดเองนะคะก็คือ การเรียนรู้ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด นะคะ ก็ยังต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ การพัฒนาตัวเองที่ป้ายังไม่ได้ทำหรือว่า ยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็ ตั้งเป้าหมายแล้วก็ต้องทำเรื่อยๆนะคะ ก็ใกล้ปลายปีแล้วก็ลองทบทวนกันดูนะคะว่าใน1ปีเนี่ย เหลืออีกแค่3เดือนนะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวา เพื่อนๆพี่ๆตั้งเป้าหมายแล้ว ยังไม่ได้ลงมือทำอะไร รีบเลยนะคะ ก่อนที่จะสิ้นปี 68 แล้วก็เริ่มปีใหม่ 69 นะคะ ด้วยการตั้งเป้าหมายใหม่นะคะ แล้วก็ ทำเป้าหมายนั้นให้ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ต้องทำให้สำเร็จทั้ง 100% หรือทุกเป้าหมาย ทำให้ได้อย่างน้อย 70% ไปค่ะ เราจะได้รู้สึกว่าครึ่งหนึ่งเราก็สำเร็จได้ด้วยใจเราที่ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ไม่ต้องทำ 100% แค่ 70 หรือ 80% ก็เพียงพอนะคะ จะได้ไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็คาดหวังในตัวเองแบบ สมบูรณ์แบบจนเกินไปนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ชวนคุยเท่านี้นะคะ เรื่องการตั้งเป้าหมายในแต่ละปีของเรานะคะ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีกำลังใจอยู่เสมอนะคะ ก่อนที่จะไปสู่เส้นทางที่เราตั้งความหวังไว้ อย่าลืมนะคะ ดอกไม้ดอกเล็กๆ แล้วก็หอยทากตัวเล็กๆ ที่อยู่ระหว่างทาง รอยยิ้มของเด็กเล็กๆ ก็ยังเป็นความสุขระหว่างทางก่อนที่จะไปตามเป้าหมาย ได้อย่างมีความสุขได้นะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ สวัสดีนะคะ